สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถ Isuzu นะคะค่ะสีขาวนะคะ ปี 2022 นะคะค่ะเป็น Isuzu D-max Hi-lander นะคะ Cab 1.9 ตัว L นะคะ DA นะคะค่ะทะเบียนนะคะจะเป็นทะเบียน 3 ทพเท่าบอยไม้ 8480 กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะ เลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าอยู่ที่ 11,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะค่ะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะค่ะ มาดูในส่วนของรอบคันกันนะคะค่ะ มาดูด้วยในส่วนของอันดับแรกเลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะเป็นโลโก้ Isuzu แบบนี้เลยนะคะค่ะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ สวยงามลงตัวมากเลยค่ะค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟของเขานะคะค่ะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะค่ะเป็นสีขาวนะคะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบในส่วนของ Isuzu D-max สีขาวต้องคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะค่ะสัญลักษณ์นะคะ Hi-lander นะคะชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ มาพร้อมให้เลยค่ะ มือจับนะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของรอยถลอกนะคะ ตรงมือจับนะคะ ตามการใช้งานของเจ้าของเดิมเลยนะคะค่ะ รีวิวกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนค่ะ แล้วก็มีรอยด้านข้างนะคะ นิดหน่อยตรงนี้นะคะค่ะ บันไดด้านข้างนะคะค่ะ ด้านท้ายนะคะค่ะ ไม่มีรอยนะคะสำหรับด้านข้างตรงกระบะท้ายนะคะค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ DDI นะคะค่ะ Isuzu D-max นะคะสัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะค่ะ เป็นโครเมียมนะคะสำหรับมือจับเปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ค่ะก็ยังถือว่าใหม่อยู่เลยนะคะไม่มีรอยนะคะค่ะแต่ว่าก็มีรอยนิดหน่อยค่ะผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่ได้เป็นเยอะมากมายนะคะ ค่ะสวยงามมากเลยพร้อมกับกระจกนะคะ ตรงท้ายนะคะมีไฟเบรกให้นะคะดวงที่3แล้วก็กระจกด้านท้ายนะคะเขาก็จะในส่วนของลายฝ้ามาให้เลยนะคะพร้อมใช้งานค่ะกระจกก็จะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่เลยค่ะกระจกเดิมๆนะคะ กระจกเดิมๆจากโรงงานค่ะค่ะมีในส่วนของกันสาดนะคะของ D-max มาให้พร้อมเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันนะคะค่ะว่าเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้าง ค่ะสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะคะก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะสีดำแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะค่ะเขายังไม่ได้แกะในส่วนของ พลาสติกหุ้มเลยนะคะจะเป็นในส่วนของเบาะหนังนิ่มๆนะคะคุณลูกค้าคะ ค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะคะจะเป็นสีดำนะคะมือจับนะคะก็จะเป็นในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะคะค่ะตัดกันนะคะ ค่ะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสามารถในส่วนของวางแก้วน้ำได้นะคะวางสัมภาระได้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ค่ะแล้วก็เครื่องเล่นวิทยุนะคะค่ะจะเป็นหน้าจอแบบนี้มาให้เลยนะคะเจ้าของเดิมเขาก็ยังไม่ได้แกะในส่วนของซีลพลาสติกหุ้มหน้าจอเลยนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะค่ะด้านในตัวรถนะคะ ค่ะสามารถเล่นนะคะในส่วนของ DVD ได้เสียบ USB ได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะจะปรับในส่วนของแมนนวลนะคะค่ะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเกียร์กระปุกนะคะค่ะถ้าท่านใดชอบในส่วนของเกียร์กระปุกก็คันนี้เลยค่ะ ค่ะคอนโซลตรงกลางนะคะค่ะก็สามารถในส่วนของวางแก้วน้ำได้นะคะตรงนี้ค่ะที่พักแขนนะคะก็สามารถใส่ในส่วนของสิ่งของได้นะคะ ค่ะ เบาะนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยนะคะฉีกขาดนะคะใดๆเลยนะคะ ไม่มีในส่วนของรอยย่นจากการใช้งานเลยนะคะ ถือว่าใหม่มากๆเลยค่ะคันนี้สภาพข้างในห้องโดยสารด้านหน้านะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเพดานนะคะ ด้านบนก็จะมีรอยเจิมจากเจ้าของเดิมนะคะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าสะอาดมากเลยนะคะ ค่ะ จะมีรอยเปื้อนนิดๆหน่อยๆค่ะ คุณลูกค้าตรงนี้ค่ะ นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะ ก็จะสามารถเปิดกระจก ตรงนี้ได้นะคะ สามารถแง้มออกไปได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ที่ห้อยสัมภาระนะคะ ก็รับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัมนะคะ ค่ะ มีในส่วนของที่ใส่เอกสารให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะสามารถวางในส่วนของโทรศัพท์ได้นะคะ ค่ะ เป็นช่องอเนกประสงค์ให้นะคะ ค่ะ เบาะก็จะนิ่มนะคะ ค่ะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะในห้องโดยสารด้านในนะคะ ค่ะ ประตูด้านข้างนะคะ ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ คุณลูกค้าคะ วางได้เลย แล้วก็ในส่วนของมาดูในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ค่ะ ยังไม่มีในส่วนของรอยแกะใดๆเลยนะคะสำหรับตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขใดๆเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาต่อที่ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะค่ะ ขอบ 17 นะคะค่ะ ปียาง 2021 นะคะ ค่ะ สัปดาห์ที่ 29 นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ 255/65R17 นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ Isuzu แบบนี้เลยค่ะ ดอกยางนะคะก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Isuzu นะคะ ค่ะ D-max Hi-lander Cab 1.9 ตัว L นะคะ DA นะคะ ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาสีขาวปี 2022 เครื่องยนต์ดีเซลค่ะเลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลย 11,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้า ถ้าหากว่าท่านใดตามหา Isuzu D-max สีขาวนะคะ เกียร์ธรรมดา เกียร์แมนนวลคันนี้เลยนะคะ ติดต่อพัดเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เบอร์ 095-914-3563 ค่ะ หรือจะเข้ามาดูชมรถตัวจริงได้ที่ร้านเพชรยนต์เรานะคะ จะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ หรือจะเป็นสาขาที่ 2 นะคะ จะอยู่ที่เสรีไทย 95 นั่นเองค่ะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เดินทางมาสะดวกค่ะ ค่ะ พัดก็ขอฝาก Isuzu D-max ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับรับชมจนจบคลิปนะคะ พัดก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดว่าพัดจะรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ